เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น อยู่ที่ร้านกาแฟที่หนึ่ง ที่เขาบอกว่าเวลาใครไปลองของที่เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเจอผีหลอกกันทุกคน แต่ว่าจะเจอผีหลอกยังไงเนี่ยลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับ คือต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนครับที่ร้านกาแฟร้านนี้คือเมื่อก่อนน่ะ เป็นร้านกาแฟที่ขายดีมากๆเลยอยู่ในเมืองกูฟุนะครับ ซึ่งร้านนี้ถ้าลองไป search ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าลองไปหาข้อมูลตามแหล่งเว็บนอกอ่ะ ถ้าพิมพ์ว่า UCC อ่ะ จะเจอร้านนี้เลยมันเป็นชื่อย่อของร้านนี้นี่แหละ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อร้านโดยตรงนะแต่ว่า มันมีชื่อเรียกแทนร้านนี้ว่า UCC ซึ่งในสมัยก่อนนะจะเป็นร้านกาแฟที่ขายค่อนข้างดีแล้วก็มีคนนะไปอุดหนุนค่อนข้างเยอะ แล้วร้านนี้ด้วยความที่เปิดมาได้สักพักหนึ่งพอมีลูกค้าเยอะเนาะเขาก็พยายามที่จะขยับขยายร้านค้า จนเขาก็เริ่มสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าก็มีอยู่วันหนึ่ง ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอยู่ๆร้านนี้ก็ปิดตัวลงไป ทั้งๆที่เมื่อก่อนน่ะคือขายดีมากๆเลย แต่ว่าไม่มีเหตุผลเลยว่าทำไมร้านนี้ถึงอยู่ๆก็ปิดกิจการไปเฉยเลย ซึ่งร้านที่เขามาตั้งร้านกาแฟเนี่ยคือให้นึกภาพแบบนี้นะครับ มันเป็นคล้ายๆเหมือนอาคารพาณิชย์อะ คือข้างล่างก็จะเปิดเป็นร้านกาแฟ แล้วก็ข้างบนน่ะจะเอาไว้นอนหรือว่าใช้พักผ่อนอะไรก็ว่าไป แล้วด้วยความที่ร้านมันถูกทิ้งร้างไปนานหลายสิบปีเนี่ย ปรากฏว่าก็เป็นที่ล่ำลือกัน ว่าร้านเนี้ยเจ้าของร้านน่ะตายไปแล้ว เจ้าของร้านตายเป็นต้องมีผีสิงอยู่ในร้านนี้แน่ๆเลย ก็มีการล่ำลือกันไปว่าเฮ้ยร้านเนี้ยมีผีสิง จนกระทั่งความคิดของทุกคนน่ะมันก็กลายเป็นเรื่องจริงจนได้เพราะว่าก็มีข่าวทีวีช่องนึงเนี่ยเขาออกบอกว่า เจ้าของร้านกาแฟร้านเนี้ยเสียชีวิตแล้วนะ แต่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตอะ ไม่มีใครบอกเลยว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไร ทุกคนก็เลยตีความกันว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าอาจจะเกิดความเครียดทำให้ตัวเองต้องฆ่าตัวตาย แต่ไม่รู้ว่าฆ่าตัวตายที่ไหน แล้วหลังจากนั้นก็เลยปล่อยให้ร้านกาแฟตรงนี้ทิ้งร้างไปเลย ทิ้งร้างยาวนานไปเลยผ่านไปหลายสิบปีเหมือนกัน แล้วด้วยความที่มันร้างเนี่ยแหละฮะ ก็เลยมีวัยรุ่นที่เขาอยากรู้อยากลองเรื่องลี้ลับกัน ก็เลยพากันไปลองของที่ร้านนี้ ซึ่งเด็กวัยรุ่นในกลุ่มเนี้ยผมจะให้ชื่อสมมุติกันละกัน เป็น1 2 3 4แล้วกัน4คนจำง่ายๆเด็ก4คนนี้จะเรียนอยู่ใน โรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ชอบเรื่องลี้ลับพวกนี้อะไรกันมากเลย แล้วเขาก็เลยรับรู้มาว่า เฮ้ยมันมีร้านกาแฟมีประวัตินี่ว่ามีร้านกาแฟมีเรื่องหลอนนี่ว่า สนใจไปเปล่า ด้วยความที่เป็นเด็กวัยรุ่นเฮลเฮลเนี่ย เขาก็อ่ะ เอาดิ จัดไป ก็เลยนัดกันเลยฮะเที่ยงคืนของวันที่เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ กะว่าจะไป ลองของกัน ก็เรียนกันไปทั้งสัปดาห์ครับกระทั่งวันหยุดมาถึง ก็นัดกันที่บ้านของคนชื่อหนึ่งว่าเดี๋ยวจะขับรถไปคันหนึ่ง แล้วก็จะไปลองของล่าท้าผีกัน พอถึงเวลาก็มารับเพื่อนแต่ละคนตามบ้านต่างๆ ก็ขับรถไป ก็ใช้เวลาขับรถไปสักพักใหญ่ๆก็ไปถึงไอ้ร้านกาแฟผีเฮี้ยนเนี่ยจนได้ ซึ่งตอนที่ไปถึงนะครับด้วยความที่ร้านกาแฟมันถูกทิ้งร้างมานานเนาะ บรรยากาศรอบๆอ่ะมันก็จะมีต้นไม้อ่ะขึ้นเลื้อยเต็มร้านไปหมดละขึ้นชั้นสองคุมเต็มบ้านไปหมดละ เขาก็มองดูตอนนั้นก็ให้เริ่มรู้สึกกลัวแล้วนะว่า เอ้ยบรรยากาศมันก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่อ่ะ แต่อ่ะก็ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ลองหน่อยก็แล้วกัน ก็เอาไฟฉายกันไปเลยฮะเดินเข้าไปทางประตูทางเข้า พอหลุดเข้าไปในโซนของประตูหน้าเนี่ย คือในร้านอ่ะมันยังคงเป็นร้านกาแฟเหมือนตอนที่สมัยเพิ่งเปิดเลยอ่ะก็จะมีโต๊ะเอาไว้ให้แขกอ่ะนั่งอยู่เต็มไปหมดเลยไม่ได้ถูกรื้อหรือว่าถูกย้ายออกไปไหนเลย แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ที่เป็นเอาไว้นั่งตรงคนชงกาแฟก็ยังอยู่สภาพยังปกติเหมือนเดิม ถ้วยชามลามไหแก้วกาแฟยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ต่างกันที่มันมีขี้ฝุ่นแล้วก็มีพวกต้นไม้เศษใบไม้อะไรอยู่เป็นส่วนประกอบของร้านไปแล้ว เขาก็เลยเดินไปสำรวจฮะที่ชั้นแรก สำรวจห้องที่เป็นโซนกาแฟครับเอาไฟฉายส่อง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  เข้าไปดูในห้องน้ำก็ส่องส่องส่อง ปรากฏว่าชั้นแรกเนี่ยไม่ได้มีอะไร มันแค่ได้ซึมซับบรรยากาศว่าชั้นล่างอ่ะมันร้างนะมันน่ากลัว ก็เลยพากันเดินไปที่ชั้น2เพื่อที่จะขึ้นไปดูว่าชั้น2มันเป็นอะไร ซึ่งชั้น2ก็อย่างที่บอกคือมันเป็นห้องนอนของผู้หญิงคนนั้นที่เป็นตัวของเจ้าของร้านเนี่ยแหละ แล้วก็พากันไปสำรวจ ก็ไปส่องในห้องของผู้หญิง ซึ่งห้องของผู้หญิงเนี่ย พอเปิดประตูเข้าไปให้นึกภาพตามผมนะครับก็คือ ข้างหน้าสุดเนี่ยตรงกลางห้องอ่ะเป็นเตียงมีที่นอนปูอยู่ ตรงขวามือเนี่ย เป็นตู้เฟอร์นิเจอร์ เป็นตู้วางทีวีเป็นชั้นลิ้นชักวางสิ่งของ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นพวกตู้เสื้อผ้า ที่เอาไว้เก็บของมีราวแขวนมีตู้เสื้อผ้าตู้เล็กๆวางอยู่ตู้หนึ่ง และสิ่งที่ทำให้ทุกคนน่ะชะงักแล้วก็ต้องโฟกัสเนี่ยคือ บนที่นอนน่ะ มันมี ชุดชั้นใน วางอยู่บนที่นอน ซึ่งมันเป็นชุดชั้นในของ ผู้หญิง เขาก็เลยพยายามตีความกันว่า เฮ้ยทำไมชุดชั้นในผู้หญิงชุดเนี้ยถึงออกมาอยู่ข้างนอกทำไมถึงไม่ถูกทิ้งไปหรือว่าที่เนี่ยเคยมีคนเข้ามาลวงกันมาข่มขืนหรือเปล่า หรือว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะถูกข่มขืนแล้วฆ่าโดยใครบางคนหรือเปล่า เขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมมันมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ ในขณะที่ทุกคนกำลังสงสัยอยู่กำลังสำรวจในห้องของผู้หญิงอยู่ มันมีเสียง เพลงเกรงเกรงกรุกกรุกเกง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  ดังมาจากข้างล่าง เสียงดังสนั่นฟลอร์เลย เขาก็สะดุ้งโหยงเลยกำลังลุ้นว่าเฮ้ยในห้องอะมันจะมีอะไรสะดุ้งมองหน้ากันเฮ้ยอะไรวะอะไรหล่นวะ แต่สักพักเดียว เสียงมาอีกเกร็ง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  เหมือนมีคนปาอะไรเข้ามาในบ้านน่ะแล้วไอ้ของสิ่งนั้นน่ะมันไปกระทบกับกำแพงแล้วมันกระเด้งหล่นลงพื้นน่ะ เขาก็เฮ้ย ไม่ดีแล้วว่ะกลับไหมกลับไหมกลับไหม ในระหว่างที่กำลังปรึกษากันว่าจะกลับดีไม่กลับดี ทีนี้มาใหญ่เลย เกร็ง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 ปุกปุกปุกเกร็ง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 เหมือนโยนหลายใบมากอะตะข้างล่างอะ เสียงดังสนั่นเกร็ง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 ปุกปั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 กปุกปักเกร็ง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 อยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลย ทีนี้แหละเขาบอกว่า อันเนี้ยมันไม่น่าใช่คนละ มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ยเล่นงานเขาละ ก็เลยพากันจูงมือวิ่งมาเพื่อที่จะลงไปขึ้นรถที่อยู่หน้าบ้านตัวเอง แล้วเชื่อไหมว่าไอตอนที่วิ่งลงมาที่ด้านล่างเนี่ย ภาพที่ทุกคนเห็นนะคือ มันมีหม้อที่เอาไว้ใช้สำหรับต้มกาแฟ มันลอยจากพื้นอะ พุ่งไปหากำแพงแบบ เป้งแล้วก็หล่นเกร็ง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  โดยที่หม้อนั้นน่ะไม่ได้มีใครไปแตะมันเลยอะ แล้วเขาก็พากันวิ่งหนีออกไปข้างนอกครับข้างหลังก็ยังเป็นเกร็ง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 ตามอยู่ข้างหลังอ่ะเขาก็วิ่งวิ่งวิ่งมาเปิดประตูพัก สตาร์ทเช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  เคาะซ้ำกำซัด รถสตาร์ทไม่ติด ไอ้เพื่อนก็เฮ้ยติดดิติดดิสตาร์ทสตาร์ทก็เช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  ทำยังไงก็สตาร์ทไม่ติด ในขณะที่ทุกคนกำลังขมักเขม้นกันอยู่ ปรากฏว่ามันมีเงาดำๆเดินผ่านหน้ารถไป ฟึบ ทุกคนในรถก็สะดุ้งโหยงเลยเฮ้ยเฮ้ยเร็วๆเร็วๆสตาร์ทเลยสตาร์ทเลยสตาร์ทเลยเร็วๆเร็วๆเร็วเพื่อนก็เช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  ทีนี้รถสตาร์ทติดจริงๆก็เลยพากันขับออกไปบูนบูนบูนออกไปข้างนอกเลยวิ่งเหยียบมิดเลย จนขับกันมาไกลพอสมควร ตอนนั้นทุกคนผวาเลยเฮ้ยกูเจออะไรวะเนี่ยมึงเห็นแบบที่กูเห็นป่ะเฮ้ยหม้อมันลอยเองเว้ยมึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะโอ้โหคุยกันด้วยความหวาดผวาคือพูดไม่เป็นภาษาแล้วตอนนั้นน่ะ จนขับรถออกมาได้สักระยะหนึ่งมาเจอร้านสะดวกซื้ออยู่ที่หนึ่ง ซึ่งร้านสะดวกซื้อในญี่ปุ่นน่ะ อย่างที่ผมบอกคือเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆ คาเฟ่ย่อมๆเลย ก็คือในร้านสะดวกซื้อก็จะมีที่นั่งเอาไว้ให้กับคนที่มาใช้บริการได้นั่งกินอาหารกันหรือว่าได้นั่งคุยพักผ่อนกันในร้านสะดวกซื้อ แล้ว หลังจากที่เข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ย หลังจากที่จอดรถแล้วก็เข้าไปในร้านเนี่ย ทุกคนก็พยายามจะคุยกันว่าเฮ้ย มึงเห็นป่าววะเฮ้ยเราน่ากลัวว่ะกูว่าที่เนี่ยมีจริงแน่เลยอุ้ยกลัวมากเลยเห็นหม้อลอยก็คุยกัน เพื่อนก็เดินเดินเดินเข้าไปในร้านก็คุยกันไปด้วย ระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยกันตัวของคนชื่อหนึ่งอ่ะเขาก็เดินนำข้างหน้าไปก่อน ไอ้เพื่อนที่อยู่ข้างหลังอีก3คนน่ะ ก็มองไปที่หลังของคนชื่อหนึ่ง แล้วก็เห็นว่า ตรงก้นของคนชื่อหนึ่งอ่ะ มันนูนๆ มันเหมือนมันมีอะไรตุงๆอยู่ตรงตูดเพื่อนอ่ะ ไอ้เพื่อน3คนก็บอกเฮ้ยไอ้หนึ่ง อุ้ยมึงกลัวเหรอเนี่ยมึงกลัวจนขี้แตกเลยเหรอวะโอ้โหขี้แตกแล้วกางเกงเลยอ่ะอุ้ยหน้าไม่อายว่ะมึงอ่ะอุ้ยขี้แตกไปกันล้อกัน ไอ้คนชื่อหนึ่งก็หันมาเฮ้ยอะไรอะไรขี้เหรอขี้เหรอ ก็เลย เอามือ มาคำไอ้ตรงก้นของตัวเอง ปรากฏว่าเอ้ยมันมีก้อนอะไรตรงๆอยู่ในกางเกงข้างหลังเหมือนที่เพื่อนบอกเลย เขาก็เลยเอามือสอดเข้าไปในกางเกงตัวเองไปดูว่ามันคือก้อนอุจจาระหรือเปล่า พอสอดเข้าไปปุ๊บ ไปเจอก้อนก็เลยจับ ปรากฏว่ามันไม่ใช่ก้อนอุจจาระ มันเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้กลมๆเขาก็เลยดึงออกมาจากกางเกงเขาดึงออกมามาดูข้างหน้า ปรากฏว่ามันเป็นกระดาษ ก้อนหนึ่งใหญ่ๆเลย เหมือนคนขยำกระดาษเป็นก้อนกลมๆอยู่ในกางเกงเขา เขาก็เฮ้ยใครแกล้งกูวะ ใครเอากระดาษอะไรมาใส่ในกางเกงกูเนี่ย ก็เลยค่อยๆคลี่กระดาษออกมาคลี่แบบปุ๊บปั๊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 บคลี่ออกมาฟึด ปรากฏว่าไอ้กระดาษที่มันถูกขยำอะ มันคือกระดาษใบออเดอร์ของร้านกาแฟร้านที่เขาเพิ่งไปลองของมาเนี่ยแหละ เขาก็งงว่าเฮ้ย กระดาษร้านกาแฟมันมาอยู่ในกางเกงเขาได้ยังไงอะ แต่ความตกใจยังไม่หมดเพียงเท่านั้น นอกจากจะตกใจที่ใบออเดอร์มันอยู่ในกางเกงเขาแล้วเนี่ย มันยังมีตัวหนังสือที่เป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะ ถูกเขียนไว้ในออเดอร์นั้นด้วย เหมือนมีคนเอาปากกามาเขียนออเดอร์ใส่ในใบออเดอร์ ซึ่งมันเป็นหมึกที่ใหม่มากๆอ่ะ ซึ่งประโยคนั้นมันเขียนไว้ว่า ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ โอกาสหน้า เชิญใหม่ก็แล้วกัน เรื่อง ประมาณนี้ครับ